สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับ อ่าเป็นนักข่าวมาแล้ว นักข่าวมาเองเลย สีผ้ามาเบิงครับอันยังนี่ อันยังครับพี่น้องนี่เบิง ใครเป็นคนพ่อก่อนครับนี่
มาทายเอาแล้วก็เฟซไปให้มาพี่มาพี่มาทายอยู่ทางพี่
โอ้
มาพี่ มาพี่ มาทายทางพี่
เพิ่นมาซอนบ่
มาสอนมาสอน
มาซอน พระ พระพุทธรูปครับน้ำเคยเห็นหรอบ่
เห็นโดนเลย
ฮะ
เห็นโดนแล้ว
หนึ่งเห็นโดนหรอบ่
เห็นตอนในตอนเอ่ย
เห็นอยู่ เห็นแต่ดังเพิ่นตะกี้
อันนี้เป็น ปูนได้นี่เนาะ
เป็นหินแล้ว
ความเชื่อ จังไดจังมาอยู่หมองนี่ นี่ครับพี่น้อง แม่เคย
ไว้เพิ่นไปป้อง
ไผไผเคยเห็นก่อนมาแล้วนี่ ผู้ใด ผู้ใดเคยเห็นครับ บ่ท่านบ่พิกัดดอกเดี๋ยวคนสิมาหลาย
มาเถอะ
บ่ท่านบ่ คันถือเลขแล้ววันนี้นึงนี่สิ สิอัน นี่เลยนี่
โอ้ได้โต
ถ้าแม่เคยเห็นมากับก่อนหรอบ่
บ่
บ่เคยเห็น
มาเล่นน้ำน้องไงกับพานเมื่อกับเมื่อเซย
เนาะ
ไม่มีไฟสังเกต
เออบ่มีไผสังเกต
บ่มีไผสังเกต
อันพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายมันก็บ่แม่นบ่
เลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็บ่ทันมีไผฮู้
เกต
นี่ครับ
มันมาจะอาบน้ำน้อง
บ่แม่
ไทยมุ่ง มาแล้วครับนักข่าว <laughs> นี่ครับพี่น้องน้ำนี่ครับ
ไผก็มาสอน
ว่าข้างในน่าจะมี
คนบ้านหนองแสงผ่านไปผ่านมาก็บ่เห็นเนาะ แม่นแล้วคนเคยเห็นก็เคยเห็นบ่บ่ไผเนาะ คนมาเห็นกับโพดไปก็ มีแต่คนมามาเบิ่งได้บัดนี้
ดีแล้วคนคนมาเบิ่งหลายลูกอะ
ไม่ได้แจ้งพยาบาลบ่ อ้าว
หนึ่งจะเข้าไป
ออกไปหาปลาแมว เบ้าไป
ว่าน้ำอันผ้าบนพุทธออกจากหน้องไงวะ ว่าแต่ออกหน้องไงพูดลอยขึ้นมาบ่แม่น
เห็นไหมจะ
อยู่น้ำมัน
เอาก็เห็นแต่เรามานั่ง แล้วมานั่งปั่นมาเดี๋ยวนี้ โอ้
โอ้ยเป็นไปได้ว่าอยู่
ไผก็มาปั่น ผู้ค้อนปั่น แสดงว่าบ่ทันเฮิงติซั่นน่ะนี่
หลายปีแล้วละ
หึงแต่เขาเฮ็ดโบสถ์ใหม่ๆผล
หลายปีแล้ว
เอาปูนมาปั่นเป็นไปได้
แล้วเอาปูนวัดมา
เออ
จักปีจักปีขึ้นหลังเหรอ
โอ้ยบ่พอหาปีหกปีดอกซั่นน่ะ
หกปี
ยามุนเข้ามาเด้อบอม
เห็นว่าคือแท้เนี่ย
ปูค้อน
ผู้ควานเป็นร้อยเป็นคนร้อยร้อยปูนมาเป็นไปได้มาเฮ็ดบัวนี่
แล้วปั้นคือเนาะ
อุ้ย
เป็นหินแต่ละมันก็บ่ได้เป็นเป็นปูนเลยนะมันเป็นหินแล้วมันเฮ็ด
โอ้มาเสริมบ่โอ้ว่าซะคือ
เอาไปให้มันมาเบิ่ง
เออ
ดังบ่
คิดว่าแม่นแม่น
คนปั้นแม่นบ่นี่
ไผล่ะ
กับบ่ฮู้ข้อมูล <laughs> ชัดเจนตอบตอบบ่ได้
เป็นหยังจังสิแลนหนี้
ตอบบ่ได้
แม่น
ถามราคาบักนาวจักบาทเอาพันหนึ่งซะ หรือว่าแลนนี้ ราคาจุหัว
ตอบข้อมูลก็บ่ได้ว่า
ก็อย่าซ้ำเอาพัน
บ่ฮู้ที่มาที่ไปเด้อพี่น้องเด้อ
แม่น
ก็บอกว่าสามขวดลอยเว้ย
อย่าว่าคอยตัวได้ถ้าบ่เชื่อก็มาเบิ่งนี่